มีอยู่ที่หนึ่งคือตรงกระดูกเชิงกรานนะคะ จึงจำภาพที่คุณหมอเปิดให้ดูอยู่ได้ใช่ไหมคะเนาะ ที่ที่สองก็คือตรงกระดูกหน้าอกแต่นี่เราจะไม่ค่อยทำเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะบาดเจ็บบริเวณหลอดเลือดที่หลอดและหัวใจนะคะ ส่วนตำแหน่งที่3ก็คือจะทำในเด็กคือบริเวณกระดูกหน้าแข้งเนาะนี่จะ pick apart ไปเลยพูดเฉพาะตรงกระดูกเชิงกรานนะคะ ให้ตรงกับที่หมอนะคะ ทีนี้การเจาะยังไงหมอพูดไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องกับการพยาบาลไปเลยแล้วกันเนาะการพยาบาลเนี่ยมันจะมีอยู่3ระยะคือระยะก่อนทำระยะทำแล้วก็หลังทำนะคะ เดี๋ยวรอสไลด์แป๊บหนึ่งจะได้เห็นไปด้วยกันเนาะเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวน้อง นึกตามไม่ทันนะคะ โอเคงั้นก็ข้ามไปถึงเรื่องการเตรียมอุปกรณ์เลยแล้วกันนะคะ อุปกรณ์ในการทำ bone marrow นะคะ อันนี้ที่พี่วงเล็บด้านหลังคือของหมอระดาภา จริงๆ คุณหมอโรคเลือดเรามีอยู่หลายท่านนะคะจะเป็นคุณหมอธนินทรนายแพทย์พัสวี หมอธานิน แล้วก็ คุณหมอภารดานะคะ ชื่อคล้ายๆกันเนาะ เป็นหมอโรคเลือดหมดเลย แต่ทีนี้ว่าหมอประจำที่อยู่ที่โรงพยาบาลเรา มีท่านเดียวคือหมอระดาภาที่สอนน้องๆไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ก็เลยจะเตรียมว่าอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับการทำ bone marrow เจาะจงว่าหมอระดาภาอาจารย์บอกว่าถ้าอาจารย์สั่งทำ bone marrow ปุ๊บน้องๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่น้องจะต้องเตรียมอ่ะจะต้องไม่ขาดเลยคือประมาณนี้นะคะ มันมีอยู่10 13 รายการนะคะ คือซดแรกเลยคือเซต bone marrow เซต bone marrow นี่ค่ะ ถ้าเป็นทำที่ OPD เขาจะมีสต็อกไว้อยู่แล้ว 1 เซตนะคะ แต่ในที่ว่าส่วนใหญ่จะบางคนทำที่วอร์ดเนาะทำที่วอร์ด จะไม่มีสต็อกไว้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปขอโทรไปขอที่ supply นะคะ มันจะเป็นเซตที่เขา sterilize แล้วนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นเข็ม needle ที่อาจารย์พูดถึงอะเข็ม spinal block ที่เจาะ มันอยู่ในถุงเดียวกับในเซต bone marrow นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อื่นที่เตรียมก็จะเป็นพวก syringe แล้วก็เข็มทุกถุงมือนะคะ ที่อาจารย์ใช้นะคะมี syringe 10 cc unlock หัวแหลม 4 อันนะคะ อันอย่างที่พี่บอกไปว่าคุณหมอท่านอื่นอาจจะไม่ใช้ไม่เหมือนกับของอาจารย์นะคะ อาจจะบางคนอาจจะมากกว่านี้น้อยกว่านี้แล้วแต่ก็ค่อยดูที่หน้างานแล้วกัน แต่นี่ว่าถ้าเป็นของหมอระดาภาก็จะใช้ตามนี้เนาะ syringe 10 cc unlock นะคะ เป็นหัวแหลมนะคะ นึกออกเนาะเห็นเนาะ4อันนะคะ แล้วก็เป็น needle เบอร์ 21 แล้วก็เบอร์ 24เนี่ยอย่างละ 2 อัน อาจารย์ใช้ถุงมือ Ansell sterile เบอร์ 7 นะคะ แล้วก็เราเป็นคนช่วย 2 คนแล้วก็ใช้แบบนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าใครไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็เลือกเอาเนาะ แล้วก็เป็น Q-Bac 2 ค่ะ น้ำยาทำความสะอาดนะคะน้ำอาบเชื้อทำลายเชื้อขวดหนึ่งเป็นน้ำสีชมพูนะคะ นึกออกเนาะแล้วก็เป็น Xylocaine นะคะ Xylocaine without adrenaline นะ blade นะคะ เข็ม ใบมีดที่เจาะนะคะใช้ number 11 1 อัน แล้วก็ถ้าจะต้องส่งโครโมโซมก็ต้องเตรียมตัวเฮปารินด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมกระปุกบรรจุฟอร์มาลีน อันนี้ขอได้ที่ห้องแลบนะคะ จะเป็นขวดเล็กๆสีฝาสีแดงๆนะคะ ชามรูปไตแล้วก็พลาสเตอร์เหนียวพลาสเตอร์เหนียวก็ใช้เป็นขนาด ที่มีความกว้าง 4 นิ้ว ขนาดที่เราตัดให้คุณหมอก็จะเรายืดออกไปประมาณ 6 นิ้วนะคะ ส่วนใบส่วนแลบหรือที่ว่าอะไรแล้วแต่ว่าหมอจะสั่งตรวจอะไรนะคะ ก็จะใช้แตกต่างกันไป เพราะว่าบางทีอาจารย์จะใช้แค่สไลด์ป้ายสไลด์ อาจารย์จะส่งถ้าอาจารย์ส่งโครโมโซมก็ต้องเตรียม เติมขวดแล้วก็ตัวเฮปารินด้วยนะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่คุณหมอจะใช้เนาะ ทีนี้เรามาดูการพยาบาลก่อนเจาะนะคะ อันดับแรกเลยอ่ะเราก็ต้องแจ้งให้คนไข้รู้ก่อนนะว่าคุณหมอจะทำอะไรนะคะแล้วก็ให้คนไข้อ่ะเซ็นใบยินยอมด้วยนะคะก่อนทำไม่งั้นมันจะมีปัญหาหลังทำได้ ก่อนทำเราก็บอกด้วยว่าคุณหมอจะทำอะไรให้แล้วก็จะ ทำอะไรบ้างแล้วก็บอกเลยว่าวิธีการปฏิบัติตัวทั้งก่อนทำและหลังทำต้องทำอะไรนะคะวัด vital sign ก่อนทำนะคะ ตรวจสอบประวัติการแพ้ยานิดนึงแพ้ยาไซโลเคนไหมแพ้แอลกอฮอล์ไหมหรือแพ้ตัวน้ำยาอะไรด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็สภาพผิวหนังบริเวณที่เจาะนะคะ นี้ขณะที่หมอทำเราก็ดูอาการคนไข้ไปด้วยอย่างที่คุณหมอพูดเนาะดูหน้าดูตาคนไข้ว่ายังดีไหมยังเป็นลมหรือเปล่าอะไรนี้นะคะเพราะว่าพยาบาลอยู่2คนเนาะอีกคนช่วยหมออีกคนดูคนไข้นะ แล้วก็ระหว่างที่แพทย์ จะเก็บสิ่งส่งตรวจอะค่ะเราก็ต้องระวังด้วยไม่ให้มันปนเปื้อนเชื้อนะคะ เสร็จแล้วเมื่อหมอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอก็จะใช้เป็นผ้าก๊อซปิดตรงบริเวณที่แพทย์เจาะแล้วเราก็ใช้ตัวพลาสเตอร์เหนียวปิดทับอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้หลังเจาะนะคะ ตอนทำนึกท่าออกใช่ไหมคะตอนทำนอนคว่ำแล้วก็หมอจะเจาะบริเวณตรงกระดูกสะบักหลังนะคะนี่พอหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยจัดท่าเปลี่ยนท่าให้คนไข้นอนหงายเหยียดขาไม่งอเข่านะคะเหยียดขานอนทับบริเวณที่เจาะ คืออย่างน้อยประมาณครึ่ง อย่างน้อยสุดเลยคือครึ่งชั่วโมงแต่ให้ดีคือประมาณ1ชั่วโมงนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มาดู observe ว่ามี bleed หรือเปล่านะคะถ้ามีผิดปกติอะไรก็รายงานแพทย์นะคะแต่ทีนี้ถ้าเป็น OPD case นะคะหลังทำเสร็จเนี่ยคนไข้จะได้กลับบ้านนะคะแล้วก็ทีนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะการทำ bone marrow ต่อเคสเนี่ยประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีว่าคุณหมอสั่งแลบอะไรนะคะแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจลองถามที่ห้องแลบอีกทีนึงเพราะว่าบางทีเรามันต้องส่งแลบไปที่ข้างนอกบางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ส่งนะคะแลบบางตัวมันจะค่อนข้างราคาสูงนิดนึงนะคะ ผลแลบก็จะประมาณ2 อาทิตย์นะคะ น้องๆเคยทำไหมคะ เคยช่วยหมอไหม bone marrow ก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ทำก็จะเป็นที่ OPD อายุรกรรมกับเป็นวอร์ดอายุรกรรมนะคะ อาจจะนึกไม่ออก มีใครมีสงสัยอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีเนาะไม่มีคือนึกไม่ออกเนาะหรือว่าบางทีอาจจะยังไม่เคยช่วยก็เลยไม่รู้ว่าจะมีคำถามอะไรใช่ไหมคะ ก็คู่มือต่างๆนะคะที่จะทำนะคะว่าจน bone marrow การจัดเตรียมอะไรอ่ะมันจะมีอยู่ที่หน้างานของน้องเองและแต่ละวอร์ดก็จะมีอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะวอร์ดอายุรกรรม หรือไม่ก็อีกทีหนึ่งก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะก็มีค่ะ